สวัสดีค่ะกองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยทุกๆท่านนะคะมาพบกับข่าวสารของทีมรักเหมือนเช่นเคยค่ะที่ได้นำมาฝากกันนะคะก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะมาอัปเดตโปรแกรมเตะในเดือนตุลาคมนี้หลังพักเบรกทีมชาติค่ะเริ่มจากในวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ลี่เวลา 3 ทุ่มนะคะตามด้วยในวันอังคารที่ 19 ตุลาคมจะไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะบุกไปเยือนคลับบรูซเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีนะคะและในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมบุกไปเยือนไบรตันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเวลา 5 ทุ่มครึ่งวันพุธที่ 27 ตุลาคมบุกไปเยือนเวสต์แฮมฟุตบอลคาราบาวคัพเวลา 01:45 และปิดท้ายในเดือนตุลาคมนี้ในวันที่ 30 ตุลานะคะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซเวลา 3 ทุ่มนะคะเรียกว่าครึ่งเดือนที่เหลือนี้นะคะเรามีแข่งขันกันถึง 5 เกมเลยทีเดียวนะคะและจากนั้นเริ่มต้นเดือนใหม่ในเดือนพฤศจิกายนด้วยฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคลับบรูซเวลา 3:00 นนะคะติดตามชมตามเชียร์ทีมรักของเราในทุกๆเกมที่ทีมรักของเราลงแข่งด้วยนะคะ เริ่มกันที่ข่าวแรกกับข่าวของราฮีมสเตอร์ลิงนะคะซึ่งช่วงนี้ก็มีข่าวแทบทุกวันจะกลายเป็นประเด็นดราม่ากันหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวนั้นกระสันที่อยากไปร่วมงานกับบาร์เซโลนาและในขณะเดียวกันต่อมานะคะก็มีข่าวออกมาว่าทางด้านของแมนซิตี้จะไม่ปล่อยสเตอร์ลิงไปเพราะว่าบาร์ซ่าไม่ซื้อค่ะแต่ว่าจะขอยืมตัวไปใช้งานและก็เชื่อว่าสเตอร์ลิงเองยังอยู่ในแผนการทำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาอยู่นะคะและอีกวันต่อมาก็มีข่าวตามมาว่าเจ้าตัวนั้นก็ได้ตกลงพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวกับทางฝั่งบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะแต่ข่าวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็อย่างที่บอกไว้ค่ะต้องติดตามกันต่อแล้วแฟนๆเรือใบสีฟ้าคิดว่าอย่างไรกันบ้างล่ะคะอยากให้สเตอร์ลิงอยู่ต่อหรือว่าพอแค่นี้แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะคะส่วนทางด้านของเอียนไลท์ตำนานทีมชาติอังกฤษก็ได้แนะนำให้ราฮีมสเตอร์ลิงเริ่มพิจารณาอนาคตของตนเองกับทีมว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีโดยมองว่านักเตะมีปัญหากับผู้จัดการทีมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำให้หลุดตัวจริงทั้งที่ผลงานดีนะคะแม้ว่ากับแมนซิตี้สเตอร์ลิงจะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควรนะคะแต่ว่าสเตอร์ลิงนั้นยังเป็นกำลังสำคัญหลักของสิงโตคำรามค่ะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะเอียนไรท์เขาได้กล่าวว่าบางครั้งไม่ว่าความสำคัญของราฮีมกับซิตี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมาแต่ผมคิดว่าเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วในศึกยูโรเขาไม่ได้ลงสนามบ่อยครั้งเหมือนที่อยากทำก่อนไปเตะยูโร แต่จากนั้นเขาก็โชว์ฟอร์มออกมาได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ คุณกำลังมองไปยังนักเตะคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพมากที่สุดแต่ไม่ได้ลงสนามให้กับสโมสร ในบางครั้งเขาก็จำเป็นต้องมาแก้ไขปัญหานี้ เราทราบดีว่าแกเรตจะเลือกเขา และตราบใดที่เขายังฟิตก็จะได้ไปฟุตบอลโลกอย่างแน่นอนนะ แต่จากมุมมองส่วนตัวแล้ว สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างเขากับผู้จัดการทีมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้น ผมคิดว่าเป็นหลังจากเกมที่พบกับแมนยูไนเต็ดถัดมาก็เซาท์แฮมป์ตันที่ทั้งสองคนมีการพูดจากัน นับตั้งแต่นั้นมาเขาก็หลุดออกจากทีมไป แต่ในบางครั้งนั้นบางสิ่งก็ต้องเกิดขึ้นมา เพื่อที่เขาจะได้ลงสนามบ่อยครั้งมากขึ้นกว่านี้ค่ะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของเอียนไรท์นะคะ ที่บอกว่าให้สเตอร์ลิงรีบเคลียร์ใจกับเป๊ป กวาร์ดิโอลา ข่าวต่อไปนะคะก็เป็นศึกแย่งกองหน้าระหว่างหงแดงกับเรือใบสีฟ้านะคะ โดยลิเวอร์พูลค่ะก็ได้เข้ามาเปิดศึกร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการแข่งขันเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชกองหน้าของฟิออเรนติน่าในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ นักเตะชาวเซอร์เบียรายนี้ต้องการที่จะย้ายออกในเดือนมกราคม โดยปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดนะคะ ที่กำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2023 แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กำลังชั่งน้ำหนักไล่ล่าตัวกองหน้ารายนี้นะคะ แต่คอริเอเร่เดลโลสปอร์ตก็ได้อ้างว่าหงแดงก็เป็นอีกทีมหนึ่งค่ะที่กระตือรือร้นเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ได้เฝ้ามองหากองหน้าตัวเป้าอย่างแท้จริง และพวกเขาก็สนใจที่จะดึงตัววลาโฮวิชดาวเตะวัย 21 ปีรายนี้ด้วยสำหรับวลาโฮวิชนะคะมีมูลค่าประมาณ 70 ล้านยูโรในช่วงที่ผ่านมาแอตเลติโกมาดริดก็ได้พยายามที่จะคว้าตัวแข้งรายนี้ แต่ดีลนี้ไม่เกิดขึ้นจริง ยักษ์ใหญ่ในลาลิกาเต็มใจที่จะเสนอราคาประมาณ 55 ล้านยูโร แต่ฟิออเรนติน่ายืนกรานว่าเขาจะไม่ถูกปล่อยในราคาที่แอตมาดริดได้ยื่นมานะคะ ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นก็มีแผนที่จะปล่อยกองหน้าชาวเบลเยียมอย่างโอริกี้ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้พวกเขาเหลือกองหน้าเพียงแค่ดิเอโกโชตาและฟามิโนและทั้งสองคนนี้ก็ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าโดยธรรมชาติด้วยนะคะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ เอเย่นเผย อินเตอร์เกือบคว้าตัวเชซุส แต่สุดท้ายเสร็จเรือ จิวาโอนี่ บันชินี เอเย่นส่วนตัวของกาเบรียลเคซุสก็ได้เปิดเผยว่า อินเตอร์มิลานเคยพยายามจะเจรจาคว้าตัวเชซุสมาร่วมทีม ตั้งแต่สมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่ที่พันไมลัส ก่อนที่เจ้าตัวจะลงเอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ แข้งวัย 24 ปีย้ายมาจากพันไมลัสมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปี 2017 ค่ะ ด้วยค่าตัวราวๆ 27 ล้านปอนด์และกลายเป็นกำลังสำคัญในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลามาตลอด โดยมีผลงานการยิงประตูไปแล้ว 85 ประตูกับอีก 38 แอสซิสต์นะคะ จากการลงสนามไปทั้งสิ้น 204 นัดในทุกรายการ ล่าสุดเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาก็ออกมาเปิดเผยว่าทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะคะที่เคยพยายามจะคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมนะคะแต่ว่าไม่สำเร็จโดยเอเย่นต์เชซุสก็ได้กล่าวว่าอินเตอร์เคยอยากได้ตัวกาเบรียล เฆซุสตอนที่เขายังอยู่พาลไมรัสและมีการเจรจากันเกิดขึ้นแต่ตอนนี้เขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และผมก็ไม่คิดว่าเขาจะอยู่ในตลาดซื้อขายค่าเหนื่อยของเขาค่อนข้างสูงและผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทีมในอิตาเลียนจะจ่ายไหวไหม ไปต่อกันที่ข่าวนี้นะคะสื่อเผยเรือชั่งใจคว้าบุสเกตร่วมงานกับเป๊ป 2 ปีดีหรือไม่โดยสื่อดังคาตาลันอย่างเอลนาซิโอเนลก็ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเซอร์คิโอ บุสเกตมิดฟิลด์ตัวเก๋าของบาร์เซโลนาที่เพิ่งจะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ยูฟ่าเนชั่นลีก 2021 มาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะคะบุสเกตในวัย 33 ปี เหลือสัญญากับทีมอีกแค่ 2 ปี และเพิ่งตกลงยินยอมลดค่าเหนื่อยลงเพื่อช่วยปัญหาการเงินของสโมสรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะทว่าล่าสุดจากการรายงานเปิดเผยว่าบุสเกตเปิดกว้างสำหรับการย้ายออกจากทีมในปีหน้าและต้องการจะย้ายไปร่วมทีมที่เขาคุ้นชินกับผู้จัดการทีมซึ่งตัวเลือกนั้นก็คือการกลับไปร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะโดยทางฝั่งของเรือใบสีฟ้าเองก็พร้อมพิจารณาคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมด้วยสัญญาระยะเวลา 2 ปี พร้อมกับสัญญาเพิ่มเติมก็คือการย้ายไปเล่นให้กับทีมในเครือเดียวกันอย่างนิวยอร์กซิตี้เป็นเวลาอีก 2 ปีนะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นความต้องการของบุสเกตอยู่แล้วที่จะได้แขวนสตั๊ดในเมเจอร์ลีกค่ะ ปิดท้ายกันกับบทสรุปของฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกที่ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยแชมป์ก็ตกเป็นของทัพตราไก่ฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งชิงชนะเลิศกับสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ และสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 ค่ะ ทำให้สเปนก็อยู่ในตำแหน่งรองแชมป์ไปตามระเบียบค่ะ ส่วนอันดับ 3 เป็นของอิตาลี และนักเตะซิตี้ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้ ก็ต้องขอปรบมือรัวๆให้กับเฟราน ตอเรสค่ะ และเจ้าตัวก็คว้าดาวซัลโวอันดับ 2 ในรายการนี้โดยยิงไป 2 ประตูค่ะ ก่อนจากกันไปใน EP นี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราค่ะ โดยช่อง YouTube นี้นะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการรับทราบข้อมูลข่าวสารของทีมรัก Manchester City สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป วันนี้สวัสดีนะคะ